โดย
ผ่าน <laughs> ฝนตก
<laughs> ตัดตัดไม้แข่งพ้นเลยบ่นี่
แล้วมาแข่งพวก
<laughs> โอ้ติดต่อ น้องเอ้ย
ยายก็เมื่อแล้ว
เออ
นั่นเมื่อฝนตก
นั่นสิ ฝนตกกับเมื่อพักผ่อนก่อนเนาะ โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อโดยมาพบพ่อกับน้องราตรีอีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้กะแวะมาทางเตาถ่านเนาะพี่น้องเอ้ยฝนตกมื้อนี้กะ <laughs> ตกลิ้นเนาะบ่เซาจักเทื่อพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าสิไปอันฮอดไสเนาะ อ่าปู่วงเพิ่นก็แชตมาให้ซื้อน้ำมันไปให้อยู่เนาะว่าอันน้ำมันรถเพิ่นเบิดพี่น้องเอ้ย <laughs> โดยก็เลยว่าสิซื้อไปให้อยู่หากระตุกก็บ่เห็น ฝนตกก็เลยแวะมาหาแม่เฒ่าอยู่เตาถ่านมื้อนี้เนาะเพิ่นก็อยู่พี่น้องเอ้ยตกลิ้นตั้งแต่เช้ายังบ่เซาเนาะเปียกเบิดพู้ <laughs> โดยเลยแวะมาหาเพิ่นก่อนว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เนาะพี่น้องบ่ได้มาหาหลายมื้อเลยโดย ก็ ฝนตกลิ้นเนาะไปไสมาไสก็ยากพี่น้องว่าสิไปเรือนปู่วงอยู่เนาะจักสิได้ไปหรือบ่ <laughs> ฝนตกเนาะ แบบตกแบบมันบ่ได้ตกแรงหั้นนะพอดีเปียกหั้นแหละถ้าว่าออกไปก็ โดยเดี๋ยวก็สิไปหาแม่เฒ่าเพิ่นเนาะเพิ่นเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ย บรรยากาศมื้อนี้ก็แบบป๊อ จอดรถในนี้เนาะกกไม้อันนี้ กกหมากยมนี่แหละห่มผม ทางอันนั้นก็ อ่าเป่าถ่านเพิ่นเนาะ อันถ่านของเพิ่นควัดตั้งแต่ตอนนั้นหั้นแหละ ยังอันนั้นอยู่ คือว่าเอื้อยแสงเพิ่นมาซื้อบ่พี่น้องแต่ว่ายังบ่ทัน มาเอาเนาะเพิ่นยังบ่ทันเอา เอื้อยแอนนาเพิ่นก็ตัดไม้ตากฝนอยู่ <laughs> ทางแม่เฒ่าเพิ่นว่า โดย โทรศัพท์เปียกไปจักเนาะ <laughs> อ๋อ เปียกคักอีหลีอันนี้เนาะ
อืม
เบิ่งๆนั่งก่อนบัดนี้ อ้ำ ว่าสบายดีเด้อแม่เฒ่าเด้อ
ใบดี
โดยว่าติโต <laughs> กินข้าวกับหยังมื้อนี้
กินไข่
กับไข่
กินกับไข่
เออ
มาฮื้อทำไมบัดได้มา
อ้าว โดยมานั่งอยู่นี่ก่อนเนาะ
อืมบัดนี้
ว่าเอื้อยแอนนาเพิ่นตัดไม้ตากฝนแล้วบ่นี่
นี่แหละ
เออ
ไม้ยังน้อยเองดอกชีมีเม็ดเลย
โดย
เอาสิไปเอามาตื้ออีกเนาะ
เปียกเบิดแล้วเนาะอันนี้ ยังบ่พออยู่บ่พื้นน่ะ
ยังไม่พออยู่ไม้ใหญ่ทั้งเม็ดมันมีอันทุก
อืม
ขันมันนะ
โดย
มาถึง
มาก็เปียกเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดจั่งใดวะ
เออตื้อ
ฝนบ่มีเสื้อกันฝน
เป็น นี่คือที่ชื่อกันคนทุกคน
มี มีของอ้ายอันหนึ่งแต่ว่าจักอยู่ไสหาบ่เห็น เปียกได้ชุ่มเบิด
มันก็ชุ่มนะแห้งไอ้เต้
จะไปตัดในพื้นมื้อนั้นได้ได้ได้เป็นพอล้ออยู่บ่
นี่นั่นน่ะที่โถง
อืม
ในรถน่ะได้รถนึง
เพิ่นตัดอยู่ในหม้องอันทางไปหั้นแหละพี่น้องมื้อนั้นน่ะอันจักพาออกไปไสแล้วเนาะ
นั่นแหละ
พาออกไปส่งแยงเพิ่นเอาแยงเพิ่นมาก็เลยบ่ได้แวะ
อืม
ทางป้าบนเพิ่นว่าเด้อว่ามาหาแม่เฒ่าแหน่เด้อว่าพี่
มาเด้อวะ
<laughs> เพิ่นตัดไม้
มาหา
โดย เพิ่นตัดไม้อันในแคมทางแคมทางหั้นแหละเนาะ
อืม
โดย อ๋อเพิ่นตัดแต่โดนแล้วบ่เอื้อยแอนนานี่
อืม
อืม
ไปเถอะเช้านี้แหละไปทีเมียไม่เลยนะ
โดยเพิ่นตัดไม้แต่ว่าแม่เฒ่าเพิ่น
ไปห้างกะ ยายบุญได้บากคือ
เออ
<laughs> บากคือประตู
ป้าบนเป็นคนตัดโลงให้
อืมยายบุญเป็นคน
อืม
อาบุญคือเป็นคนเสีย
มื้อนี้ก็บ่ได้ไปแล้วฝนตกเนาะ
ไปเลย ข้าเขาโต
มันมื่นได้ตัดไม้นะ
บ้านนี้จะช่าง
อืม
น้ำเหมาะน้ำคุณนะนี่ เป๊ะเลย
ไปไสมาไสยากพี่น้องเนาะแบบรถบัดรถจักรแหน่หั้นนะ
นี่
แบบเราขี่มันก็บ่มีแนวอันนั้นเดะซะ
อืม
เราก็ก็เลยแบบเออมานี่ก่อนว่ะ มื้อนี้ก็ทางเรือนผู้วงเพิ่นก็จักสร้างมาหรือบ่พี่น้องเพราะว่าปูนเบิดวานนี้เนาะ ฝนตกแหน่มันเฮ็ดยาก
อืม
ไคแต่ว่าบันไดเพิ่นก็แล้วแล้ว
นี่อะไรบอก
อืม แล้วแล้วเพิ่นติดกับเบื้องบันไดหั้นเดะ
นี่จะบอก
<coughs> ติดแล้ว ติดวานนี้
ย่างไปบาท
ยังอยู่ทางห้องครัวเดะห้องครัวกับอันห้องน้ำหั้นแหละ
อืม
วานนี้ก็พากันไปอั่นเยี่ยมเบิ่งเรือนอ้ายธงพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นบ่อยู่เนาะเมือบ้าน
อืม นะ
<laughs> ก็เลยพากันไปอันนั้นมีแต่ว่าโอ๊ยฝนตกนี่แห้งแล้วแล้วนี่ จูดบ่ได้ อันขี้เหงื่อเพิ่นหั้นนะ
ที่ที่เป็นบอก
ว่าบ่เอื้อยแหลมเพิ่นทางแล้ว แต่ว่าเราไปแล้วมันกองอยู่หั้นนะจูดบ่ได้มันยังบ่แห้งเนาะ
อืม นะ
มีแต่ว่าอั่นท่าให้มันแห้งก่อน
มันแดดอะไร
โดย <laughs> เอื้อยเพิ่นว่าเออพาผู้วงมาเด้อว่ามื้อใดว่างว่า ไปทำความสะอาดช่วยกันหั้นนะพี่น้องเอ้ย ว่าเรือนอ้ายเพิ่นเนาะ
นะ อืม
อยู่ผู้เดียวมันก็เลยอยากรกแหน่
นั่นนั่นบึกอีโมด
หมาหมาไผอันนี้นะ
มา มาทั้งเลย
เออ
บึ้ง
มันเต้นขึ้นมาเทิงพี่น้องเอ้ย
อะไร ไปจบมันก็ไปอยู่ตลาดก่อน
อืม วานนี้นะไปอยู่บ่วานนี้
ให้จะหน้า
โอ้ไปขุดยานางบ่
อยู่จะหน้าไม่ไหว
เออ ไปขุดยานางแล้วพี่น้องเอ้ยได้จักมัดนะ
โอ้ยได้ ได้ชิดมาก
อืม
แม่โบยังเต็มกระจ้าได้สามชิด
สิบ สิบ สิบมัดหั้นได้จักพันอะนะ
นี่มันละพัน
เออ มัดละพันเลย
ชิดมาจะชิดพัน
เออราคาขึ้นแล้วเนาะ
ในบนได้สามชิดอืมได้สามชิด
อืม
สามชิดมา <laughs> มันเป็นชิดมันใน โบในหูโช
ราคาขึ้นแหน่แล้วซะเนาะ แต่เก่า
อืม เออจะเข้า
มัดละเท่าใดห้าร้อยบ่ สามมัดพันหนึ่งบ่
สามมาพันหนึ่ง
โดย
โอ้ยว่ะ
อืมมันแพงเนาะ
ที่เรื่องในเทศยุเขาหู
อืม
มันหูได้สามมัดพันคือ เขาเพนนมหูเคยชิจื้อเขาเพนนมชงนึงก็ได้กระตาหนึ่งผู
โดย อืม
เคยชิได้กำนึงก็พอแห้ง
ยานางก็หม้องมันมีมันก็มีเดะเนาะ
มอง
ขุดไปขายพี่น้องเอ้ย
มอง ตรงนี้
โดย ไคแต่ว่าหลังกะหลังคาก็บ่รั่วเนาะ ฝนตกก็
อืม
อืม อืมยังอันนั้นอยู่มันสังกะสีอันนี้มันสิแน่นได้มันหนาพี่น้องเอ้ยเนาะอาจจะเป็นสังกะสีแบบ มันเป็นสังกะสีหนาๆแหน่อืมแต่ว่ามื้อนี้ก็หยุดก่อนแหล้วเนาะฝนตกฝนรินอยู่
เออ มันโต
ไปบ่ได้โดย
ไปก็ได้แล้วนะ
โดยมื้อนี้ก็เลยว่าเออแวะมาพี่ก่อนว่าถ้าว่าไปก็ได้ไปซื้อน้ำมันให้ผู้วงก่อนแหละ
อืม
กระตุกยางก็มีบ่กระตุกยางใหญ่
นี่
มันบ่ใหญ่มีอยู่ปะเนาะ
งานเลยนะ
อืม
อันนี้วันนี้นะ
ฝนก็ตกแท้ตกว่าพี่น้องยังบ่เซาเนาะมันรินหั้นนะ
ไงโต
ถ้าว่าตกแรงแล้วคือสิเซาแหละปานนี้
ไงไหนจะมีโตรีบได้ยันยันนี้
เบิดมื้อไปไสก็บ่ค่อยสะดวก
ไปไปไปได้แล้วเราจะให้ขึ้นขึ้นเก่าเขาให้ชื่อ
อืม อันโตเจ้าขนมาเนี่ยจักได้จักล้อแล้วจ้ะ
คนมานั้นได้ที่คงล้อจะนี่นะเนาะว่านี่ก็ไม่ใช่เลยมันจะน่า
อืม ว่านี่ไปหูดยานางพี่น้องแม่ตู้เพิ่นเนาะ
อืม ไม่ชื่ออืม
ได้สิบมัดว่ะได้สิบมัดก็สิบพันกีบ <laughs> บ่พอฮอดน้ำซ้ำเนาะ
ไม่ชื่อ นี่พ่อน้ำทงนึงย้ำทงนึงก็สิบห้าผู้
อืม แม่นละ
เออ
แพงแหละซุมื้อนี้อิหยังก็
อืม
มีแต่ว่ามื้อใดฝนเซาจั่งไปเนาะ
มันคุ้มเลย
ฝนเซาพี่น้องจั่งไปหาอันตัดไม้เพิ่นหั้นแหละ
มันเข้า เป็นใจแล้วก็อีนี่ก็จะไปด้วยกันเขาไม่ทำมันก็
มันบ่เซาดอกเราเบิ่งมื้อนี้นะ
นี่
ตกอยู่
นี่ฟ้าดูข่าวนี่มันที่นี่
อืมโดย
ไปช่วยให้มันคือไปช่วยให้หมอเออ
มันยามฝนเนาะตัดฟืนก็ยากมันมื่น
เออ
เราไปมาก็ยากพี่น้องเอ้ยบ่คือแบบฝนบ่ตกเดะ
อืม
เนาะ
อืม
อืมมันไปไสบ่ได้เนาะก็กระเทินมาแหละพี่น้องก็เลยแวะมาหาทางแม่แม่เฒ่าเพิ่นเลยเนาะ
โอ้ยไป
มาเยี่ยมมาแวะเบิ่งเพิ่น
คนตกนะ
โดย
ไปดีได้
ว่าเออเพิ่นฝนตกเพิ่นอยู่จั่งใดไปไสก็ยากแหล้ว
ไปกันนะ
อ่าถ้าว่าตกแรงก็ได้น้ำใช้แหล้วเนาะ
อืม
ตกอันนี้ตกค่อยๆหนึ่ง
ไม่ได้เลย
มันมันมันบ่ออกซ้ำเราวะ
อืมจะแทง จะแทงมันกายดิ
อืมแม่นบ่
อืมมันกายก็ค่านะนะมันถึง
อุ๊ย เด้อเนาะ
อืม
ถ้าว่าฝนตกอันนั้นนั่นแหละมันสิมีน้ำอยู่แต่ว่าอันแท่งกายบ่
มัน แทงมันกาย
อ๋อเพิ่นตั้งแท่งกายกายอัน
จางแทงกาย
สะสังคาหลังคาเนาะ
แล้วมันมีใจถึง
อืมมีแต่ว่าแปลงใหม่คือสิได้หั้นว่าเนาะ
เรา พูดเลยนั้นมือถือเป็นไหมยักเขามันคือมันจะได้
โดย วายตั้งกล้องบ่ถูกเลยอืมเอ้ยนาก็กินข้าวแล้วบ่แต่เช้ามานี่
ทีนี้
เออ
ไม่ใช่พูดละโน่
กินข้าวอยู่คนละหน่วย
ไม่ใช่พูดละโน่
<laughs> โดยต้มไข่แจ่วไข่หั้นแหละเนาะ
อืมเป็นสักแยก
ที่ว่าจักสิกินหยังฝนตกก็ได้
ไปโชคกันไปจุดยา
อืม มาเฮามามื้อเฮามามื้อหน้าก่อนถ้าว่าเขาเจ้าบ่เอาก่อนเฮาสิสับหน่อไม้มาให้ต้มกินได้บ่วะได้บ่เจ้ากิน
ได้แล้วคืน
หน่อไม้สังไพรเด้
อืมคืนนี้ก็พักถึง
เออผักเอาเพิ่นกินยากพี่น้องแบบก็เลยบ่ได้ค่อยเอาบ่บ่ได้เอามาเนาะ
พัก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  อืม
หน่อไม้ก็ออกอยู่หั้นนะแต่ว่ากินก็เพื่อสิได้กิน ต้องได้ผักได้อิหยังอีกเนาะ
อืม เอามาจะมีใครสิเผาบ้าง
เผาบ่
อืมเผาแล้วก็พูดพูด
อืมถ้าว่ามื้อนั้นน่ะออกหลายอยู่แต่ว่าทางป้าเพิ่นมาเอาเอาไปแกง
อืม
มันฝนตกหั้นนะเราพูนดินขึ้นแล้วก็พอได้เนาะ
มัน
อืม
มันไม่คืนได้
อืมโดย
แล้วก็ไปซื้อเป็นไทยสิเผา เผาแล้วก็
แม่นแล้วซุมื้อนี้
อืมพูดอยู่ที่ไรเผาแล้วเขาพูดขึ้นเด็กๆกัน
แบบเฮ็ดเส้นน้อยๆเนาะ
อืม อืม
ฝนตกแต่ก็เอื้อยนาเพิ่นก็บ่ได้อยู่พี่น้องเนาะไปตัดไม้บ่ได้ผู้เดียวเพิ่น <laughs> โดยแม่เฒ่าก็จะออกแข่งฝนได้เนาะ
โอ้ยฝน
เดี๋ยวบ่สบายพี่น้องเอ้ย
ฝนตกเลย
เป็นไข้มาแล้วยากแหล้ว
โอ้ยไปมันก็ยากกันนาไปมันนั่งกา ไม้ไป
อืม
ช้างตีเชียนี้ละกา
อืม
จะลองอยู่
ถึกถึกไม้นี่ไสน่ะ
เจ้าไม้
อืม
มันจะตีกัน ไปเวลามันหินกระเด็น
มันเซาแล้วเนาะ
อืมมันใช่
นั่นแหละเนาะระวังนะพี่น้องเอ้ยไปก็ได้
โอ้ ย
บ่มีแรงครึ่งเลย
มีแห้งพึ่งแล้วมันไปจองไม้ไป
อืม
มีจองกับพวกไปเลย
โดย แบบมันอันนั้นเนาะถ้าว่าฝนตกอิหยังนี่แฮ่งหนทางมันมื่นแน่หั้นนะ
ทางกับมือ
ระวังหั้นแหละ อืม เอื้อยแอนนาเพิ่นก็อยู่เตาถ่านพู้นแหละพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งเอื้อยเพิ่นว่าเพิ่นตัดไม้ไปฮอดไสแล้วเนาะ โดย เดี๋ยวสิไปเบิ่งเอื้อยแอนนาเพิ่นตัดไม้พี่น้องเอ้ยจักว่าเพิ่นตัดแล้วแล้วเนาะ <laughs> เพิ่นตัดตากฝนอยู่ว้าติโต โทรศัพท์ก็บ่ได้กันฝนได้เนาะอันนี้ <laughs> น้องราตรีจับมาเสย น้ำเข้านี่ก็แล้วเลยเนาะ แม่กันสั่นก็อยากเพเลยพี่น้องเนาะใส่ก็แบบมันบ่อยากกันนะ มันตกหลายเทื่อเลย เอื้อยแอนนาเพิ่นเนาะ อ๋อ เพิ่นตัดไม้ผู้เดียวเพิ่นพี่น้องพู้ อ๋อโต ไม้ใหญ่ๆเอาผ้าตัดบ่นะ พู้นเนาะเตาถ่านแม่เฒ่าเพิ่นก็ยังบ่พอเพิ่นว่าพื้นก็ได้ เอื้อยแอนนาสบายดีเด้อแอนนา
ไปที่
โดย
ผ่านคนตก
<laughs> ตัดตัดไม้แข็งพ้นเลยบ่นี่
แล้วมาแข่งพวก
<laughs> โอ้ติโต พี่น้องเอ้ย
จะได้ก็เมื่อแล้ว
เออ
นั่น
นั่นสิ
คนตก
ฝนตกก็เมื่อพักผ่อนก่อนเนาะ อืมตัดให้มันขาดเลยนะเอ้ย บ่ต้องอันนั้นน้ำเฮาก็ได้ <laughs> อืม เด้เตาถ่านเพิ่นเนาะ บ่พอเพิ่นว่าพี่น้องพื้นนะไม้น้อยบ่พอหั้นนะมีแต่ไม้ใหญ่อย่างเดียวเนาะ เพิ่นตัดผู้เดียวเพิ่น อันนี้ไม้ใหญ่นี่บ่ได้เอาขึ้นบ่เอาขึ้นบ่ได้เนาะ
ต้องตนา
เออไว้ไว้เตาหน้า โดย อืม เพิ่นมาตัดพี่น้องแต่ว่าทางแม่เฒ่าเพิ่นน่ะให้เพิ่นอยู่เรือนฝนตกอิหยังเพิ่นบ่สบายเนาะผู้เฒ่า อืม เตาถ่านก็ใหญ่เติบเนาะ ถ้าว่ามันบ่ไหม้ก็ได้น้อยพี่น้องถ้าว่ามันไหม้ก็สิได้หลายอยู่ดอก อันนี้จะเป็นไม้อันนั้น ไว้ใส่เตาหน้าอีก อืม ไม้ใหญ่ๆนี่เจ้าย่อขึ้นเองเจ้าเหรอ
ยอกเอง
เออ <laughs> ย่อขึ้นเองเลยเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยพุ่นเนาะ ลูกสาวแม่เฒ่า มีแต่ไม้อันกระดาวสร้างแล้วก็ไม้อิหยังเนาะมันก็บ่แม่นเนื้อแข็งปานใดพี่น้องบ่มีแก่นหั้นน่ะ เป็นถ่านมันก็บ่อันนั้นปานใดเนาะ ไม้อันนั้นมันก็บ่ค่อยมีแล้วซุมื้อนี้ ตากฝนระวังเป็นไข้เด้อ
ฮะ
<laughs> กินข้าวเช้ากับหยังมื้อนี้
ต้มไข่
เออกินกับต้มไข่ <laughs> เลย
ต้มไม่เท่า
มื้อนี้บ่ได้ไปตัดพืชนั่นเลยนาเนาะ
มันจะไปฝนตก
อืม มื้อ
ถ้าฝนตกก็เล่นไป
เช้าฝนจังไปเนาะแม่ตู้เพิ่นก็เดียวพระราชพี่น้องเอ้ย ตีนเพิ่นก็แทงไม้เพิ่นว่า เปิดโต ฝนตกเลยสิเมื่อบ่บัดนี้
มาแล้วจะนอนก็มา
เออ เมื่อแล้วแหละเนาะฝนเช้าจังมาเฮ็ดไหม อืมย่างมาเบิ่งเอื้อยแอนนาก่อนว่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดผู้เดียวเพิ่นตากฝนเลยเด้อพี่น้องผู้ลิ้นเนาะเบิ่งน้ำผู้ แต่มันบ่อยากค่อยบ่ค่อยได้ยินเสียงฝนปานใดเนาะในโทรศัพท์ อืมอันนี้จะเป็นไม้ใหญ่เติบไว้ใส่เตาหนาเพิ่นว่า เต็มอยู่ เพิ่นเอาผ้าได้พี่น้องตัดพื้นกันเนาะเอาฝ้าพัน เพิ่นบ่ได้เอาเลื่อย อืม เดี๋ยวกะสิไปก่อนนะพี่น้องไอ้บัดนี้เนาะเอาสบายดีเด้อแอนนาเด้อ โดย เพิ่นสิเมื่อแล้วพี่น้องฝนตก มันเพิ่นมาตัดแต่โดนแล้วเนาะอันนี้มาสวยเลย ทางแม่เฒ่าเพิ่นก็นั่งอยู่เฮือนหมดแหละ <laughs> เพิ่นตัดไม้เนาะ โอ้ อันฝนตกก็เฮ็ดพี่น้องไอ้เพิ่นก็ดุเนาะ โอ้บางคนนี่ฝนตกนี่บ่เฮ็ดได้พี่น้องเนาะ <laughs> เข้าไปนอนพู้นแล้ว โดย แบบอันฝนตกเพิ่นก็ว่าบ่เมื่อยเนาะเฮ็ดเวียก แบบมีแต่ว่ายุงลายถ้าว่าเข้าป่าหั้นนะ แบบในกลางเดินนี่ยังก็มีแต่เปียกนั่นแหละ แม่เฒ่าเพิ่นนั่งอยู่เรือน มื้อนี้ก็แวะมาหาแม่เฒ่าเพิ่นเนาะ กินต้มไข่เพิ่นว่าตอนเช้าก็ เออ <laughs> เพื่อเพิ่นตัดจนสิแล้วให้ได้
เห็นบอกหัน
เห็นหั้นแหละเพิ่นก็ตัดไม้อยู่หั้นแหละ
มีจ้ะ
ว้า
ตัดไม้คือลำบางใหญ่บางใหญ่กันเลย
เพิ่นตัดลำใหญ่เติบได้
อืม
เอาผ้าตัดซ้ำ
ก็
<laughs>
<laughs> แม่ว่าอย่าตัดเด้อหัน
อืม
ไว้ใช้เตาหน้า
บ่อันตัวใหญ่นั่นบ่ได้ตัดเราตัดตัวซ้ำแบบนี้แหละ
เออจำนี้บอก
แม่นเพิ่นว่าไว้ใช้เต้าหน้า อันนี้ยอดหมากยอดหมากอึดอกหมากอึเนาะ
ต้องมารู้ว่า
อืม บรรยากาศกันเนาะ
อืม
ครึ้มฝนมามืดมื้อนี้แนมบ่เห็นแดดเนาะ
บ่เลย
โดย
มืด
<laughs> ฝนเซาจั่งไปตัดไม้ไปต่อ
ไม่ต่อเลย
โดยฝนบ่ม
พอดูเห็น
ี นี่ก็แวะมาหาเพิ่นพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าเฮาสิไปแล้วบัดนี้สวยแล้วเด้อแม่ตู้เด้อโดยมื้อหน้าแวะมาหาใหม่เนาะเอาสบายดีเด้อ
เออ สบายดี
โดย
อันแม่ขึ้นไปดำหน้าบอก
อืม บ่แล้วอยู่เฮือนเลย
เจ้า
เพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้ไป <laughs> โดย <sighs> บรรยากาศก็ได้ เปียกหมดเลยเนาะ เอาพี่น้องไอ้คลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อเนาะถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็แวะมาทางเตาถ่านที่แหละฝนตกพุเออลินอยู่ โดยจากคลิปนี้น้องลาตี้กาต้องขอขอบคุณขอบคุณเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่รับชมคลิป และบ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยแล้วก็ที่เป็นกำลังใจให้น้องลาตี้โดยจากคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี